1 091 461 2884 094 002 7962 099 262 1117
เพราะคำว่าบริการคือการดูแล และเพราะการดูแลเราจึงมีโอกาสแบ่งปัน ปั๊มปตทปาลัสซะกาตเอเนจีและอัลฟาละเอเนจีเป็นมากกว่าปั๊มน้ำมัน เรามีบริการอาหารเครื่องดื่ม ห้องน้ำให้ท่านได้แวะพักผ่อนยามเดินทาง และมีมัสยิดที่กว้างขวางและสะอาด มีละหมาดวันศุกร์และกิจกรรมการเรียนรู้อิสลามอย่างสม่ำเสมอ เราเป็นมากกว่าปั๊มน้ำมันปตทปาลัสซะกาตเอเนจีและอัลฟาละเอเนจีดูแลแบ่งปันด้วยศรัทธา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ช่วงนี้ต้องบอกตามตรงกับพี่น้องนะรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกใจจดจ่อกับการมาของแขกที่มีเกียรติที่กำลังจะมาถึงเราในอีกไม่ช้านี้แขกที่มีเกียรติที่ว่านี้นั่นก็คือเดือนรอมฎอน White Channel จึงอยากที่จะเชิญชวนพี่น้องให้มีส่วนร่วมต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่กำลังจะมาเยือนเราในงานอะฮลันรอมฎอนวันอาทิตย์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 ณ อาคารไวท์สเปซข้างซอยรามคำแหง 155 ภายในงานพี่น้องจะได้รับฟังเทคนิคการประกอบศาสนกิจของครูบาอาจารย์แต่ละท่านในช่วงของเดือนรอมฎอนซึ่งเทคนิคนี้ประสบการณ์นี้ไม่เคยบอกใครที่ไหนมาก่อนพี่น้องติดตามได้ที่นี่ที่เดียว 25 กุมภาพันธ์มาเจอกันนะครับอินชาอัลลอฮ์
White Channel สถานีความดี 24 ชั่วโมง รายการนี้และรายการไว้ทุกรายการเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย และท่านสามารถโหลดแอปหรือเข้าเว็บ WhiteFlix เพื่อรับชมรายการสดและรายการย้อนหลังพร้อมให้ชมภายใน 24 ชั่วโมงหลังออกอากาศ
อามัสซามาดี มาจับตาสถานการณ์ปาเลสไตน์อย่างใกล้ชิดนะครับวันนี้เป็นวันอังคารที่3เดือน ชะบานฮิจเราะห์ศักราช1445ซึ่งตรงกับวันที่13เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช2567นะครับ มาเรื่องแรกนะครับที่กำลังเป็นประเด็นวิจารณ์กันทั่วโลกโดยเฉพาะองค์กรด้านสิทธิมนุษยธรรมที่เริ่มแฉพฤติกรรมของทหารยิวก่อการร้ายเนื่องจากว่า ทางยิว ทหารยิวก่อการร้ายเนี่ยเผยแพร่คลิปส่วนตัวตอนที่บุก ไปยึด ฉนวนกาซาเข้าไปยึดบ้านของชาวบ้านที่ฉนวนกาซานะครับชาวยิวเนี่ยถ่ายรูปกันเองนะถ่ายคลิปตัวเองเนี่ยกำลังขโมยของชาวบ้านเขา ขี่จักรยานของเด็กๆเนี่ยเอาไปทำลายเขา เอาเครื่องมือ มาเปิดตู้เซฟ ที่เขาเก็บสตังค์เก็บของมีค่าของชาวกาซาเขาแล้วก็ขโมยไปเนี่ยเขาถ่ายรูปแล้วก็เผยแพร่ทางโซเชียลด้วยความภูมิใจ นะ จึงทำให้ชาวโลกเนี่ยได้ฟังนายกเนตันยาฮูและ รัฐมนตรีกลาโหมกาลันต์เนี่ยที่เขาบอกว่าทหาร อิสราเอลเนี่ยเป็นทหารมืออาชีพนะฮะเป็นทหารมืออาชีพ ชาวโซเชียลเนี่ยเขาก็เลยเอาภาพที่ทหารยิวได้เข้าบ้านครอบครัวอบูไซดะห์ เป็นครอบครัว <coughs> ที่เขาลี้ภัยออกจากฉนวนกาซานะก็ทิ้งบ้านเขาเนี่ยรีบไปเนี่ยก็ไม่ได้เก็บอะไรไปนะ ตู้เซฟของเขาสัมภาระของที่มีค่านี่ก็ทิ้งไว้ที่บ้านนะครับก็ save ตัวอย่างเดียวเอาชีวิตรอดนะครับปรากฏว่าพอยิวมาเข้าบ้านอบูไซดะห์นี่นะครับปล้นเลยนะฮะ ปล้นบ้านของอบูไซดะห์เนี่ยแล้วก็กับภาพนี้มันก็เลยเผยแพร่ทางโซเชียลและนักสิทธิมนุษยธรรมเนี่ยก็เลยตอบโต้เนตันยาฮูตอบโต้กาลันซึ่งเป็นกระทรวงรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลนี่บอกว่า อันนี้คือโกหก อันนี้คือโกหกชัดๆทหารมืออาชีพอะไรที่จะเข้าไปปล้นชาวบ้านเขาซึ่งมันผิดกฎหมายระหว่างประเทศในเรื่องอาชญากรรมสงครามนะครับ และเรื่องนี้มันจะเริ่มปรากฏมากขึ้น ช่วงที่ทหารยิวกำลังเตรียมตัวที่จะบุกเข้าเมืองรอฟะห์ เมืองรอฟะห์นี่พี่น้องคือพื้นที่สุดท้ายเขตสุดท้ายเมืองสุดท้ายเล็กๆนะครับ ที่ยังไม่ได้ถูกถล่มแต่นี่ยิวเริ่มถล่มแล้ว ยิวเนี่ยเริ่มถล่มแล้วนะครับ และนี่คือพื้นที่แรกของเมืองรอฟะห์ ชาวโลกนานาชาติแม้ว่าจะสหประชาชาติหรือองค์กรอื่นๆนานาชาติเนี่ยได้เตือน ว่าการที่อิสราเอลจะปฏิบัติการด้านการทหารนี่มันคือการสังหารหมู่อย่างแน่นอน แต่อิสราเอลยิวก่อการร้ายทหารโจรก่อการร้ายทหารโจรยิวก่อการร้ายเนี่ยนะครับก็เดินหน้าที่จะบุกรุกเมืองรอฟะห์และนี่คือวิดีโออันหนึ่งนะครับที่จาซีเราะห์เนี่ยได้ไปถ่ายทำไว้เกี่ยวกับผลงาน ครั้งแรกที่ทหารยิวได้ทิ้งระเบิดที่เมืองรอฟะห์ รวมถึง จุดแรกที่ได้บุกรุกและก็ทำลายทิ้งระเบิดจากเครื่องบินนะครับจากเครื่องบินรบเนี่ยก็คือมัสยิดใหญ่ที่รอฟาห์ มัสยิดใหญ่ที่รอฟาห์เนี่ยนะครับถูกถล่มไม่มีชิ้นดี กล่าวคือไม่สามารถใช้ทำการละหมาดได้อีกแล้ว นะนี่มาจะได้เห็นนะครับ สันดานของมืออาชีพที่เขาอ้างนะ สันดานของทหารมืออาชีพนะครับที่เขาบอกว่าทหารนี่เนี่ยเป็นทหารมืออาชีพ ทางนักสิทธิมนุษยธรรมเนี่ยบอกว่า ผลงานที่เขาได้ติดตามมารูปของเด็กที่ ถูกสังหารหรือบาดเจ็บนี่นะครับ สามารถยืนยันได้อันนี้เนี่ยเป็นนักสิทธิมนุษยธรรมนะครับเขาบอกว่า อัตฟาลูกัซซะเด็กที่กาซาเนี่ย อะฮดาฟุนนวอียะเป็นจุดหมายสำคัญสำหรับลิอิสราเอลฟิรฟะเป็นจุดหมายสำคัญสำหรับอิสราเอลในเมืองรอฟะ หมายรวมว่าอะไร รอฟะเนี่ยเป็นเมืองที่จุได้ประชากรประมาณ 300,000 คนหลังจากที่อพยพชาวกาซาอพยพจากภาคเหนือภาคกลางนี่ตอนนี้เนี่ยมีอยู่ 1,500,000 คน มากกว่าครึ่งหนึ่งนะของ 1,500,000 นี่มากกว่าครึ่งหนึ่งเป็นเด็ก เด็กตัวน้อยแบบนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าหากว่ายิวเนี่ยคิดจะทิ้งระเบิดคิดจะบุกเมืองรอฟาเนี่ยอันนี้แน่นอนจุดหมายของเขาเนี่ยต้อง 50% ที่จะต้องเสียชีวิตหรือบาดเจ็บเนี่ยก็จะต้องเป็นเด็กอย่างที่พี่น้องได้เห็นภาพตัวอย่างของช่วงแรกที่ได้เข้าไปบุกเมืองรอฟาแล้วก็ทิ้งระเบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เด็กที่ฉนวนกาซานะครับ เป็นเด็กผู้ใหญ่ เป็นเด็กที่มีภาวะ สภาวะความเป็นผู้ใหญ่ เด็กที่เขาไม่ยอม เด็กที่มันเป็นนักต่อสู้เป็นนักดิ้นรนนะ เด็กพวกนี้นะครับตามที่จาซีเราะห์เนี่ยได้ไปสำรวจในพื้นที่ค่ายลี้ภัยที่รอฟานี่นะ เด็กที่อยู่ในเต็นท์นี่นะเขาไม่ยอมนะครับ เขาบอกว่าเราไม่มีโรงเรียนใช่ไหมไม่มีอาคารเรียนใช่ไหมไม่มีห้องเรียนใช่ไหมแต่เราจะไม่หยุดเรียน ทำยังไงอะครับก็เรียนตามเต็นท์นะ เต็นท์ที่เขาต้องมาอาศัยอยู่นะ ไม่มีน้ำไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยนะครับ มันไม่สามารถคุ้มครอง ให้พ้นจากภัยหนาว ภัยน้ำท่วมภัยฝนตก แล้วก็ภัยความอดอยากทั้งหลายเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก มีหนำซ้ำ อุปกรณ์เครื่องมือตำรับตำราหนังสือต่างๆสมุดปากกาดินสอ ที่นักเรียนทุกคนต้องใช้ในการเรียนการสอนนี่ก็ไม่มี แต่เด็กเนี่ยเขาก็ไม่ยอมแพ้นะครับเขาบอกว่าเราจะเรียนต่อ และนี่เป็นสิ่งที่ ทำให้ผมนี่นั่งคิดนะครับว่าเงินที่พี่น้องได้บริจาคนะพี่น้องบริจาคมาแล้วเนี่ยเบ็ดเสร็จเนี่ย10 ล้าน เกือบ 300,000 บาทเราส่งไปแล้วนี่ประมาณ3 ล้านบาทนะครับเหลืออีก7 ล้านบาทนะ อยากให้พี่น้องได้บริจาคเยอะๆนะครับเพราะคิดว่าสิ่งที่สำคัญมากสำหรับพี่น้องชาวกาซาถ้าสงครามยุติแล้วเนี่ยนะครับนี่นะ เด็กที่จะต้องศึกษาต่อ เพราะการศึกษานี่คืออนาคต เราให้ทุนในการศึกษานี่เท่ากับเราเนี่ยสร้างอนาคตให้พี่น้องชาวกาซานะครับ ทีนี้เรื่องการบุกกาซานี่นะครับ การบุกเมืองราฟาเนี่ยมันเป็นเรื่องพิพาทระหว่างอิสราเอลกับประเทศอียิปต์ อียิปต์นี่เขายืนยันนะครับว่า ถ้าเข้าไปบุกเมืองราฟานี่มันถือว่ากระทบสัญญาสันติภาพ ฉะนั้นซามิฮ์เนี่ย คนที่อยู่ซ้ายมือเนี่ยนี่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของอียิปต์นี่นะเขาบอกว่าเรายืนยันว่าเราจะต้องทำตามสนธิสัญญา สันติภาพระหว่างอิสราเอลกับอียิปต์พูดนิ่มๆนะฮะแต่ปรากฏว่าคนที่อยู่ขวามือนี่นะคือรัฐมนตรีการคลังของอิสราเอลเนี่ยซึ่งเขาไม่เกี่ยวกับเรื่องกับเรื่องสงครามหรือเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศเลยนะแต่เขาเป็นรัฐมนตรีขวาจัดคนหนึ่งที่อยู่ในรัฐบาลของเนทันยาฮูออกมาด่าประนามอียิปต์เละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยนะครับ เขาต่อต้านประเทศอียิปต์ว่าประเทศอียิปต์นี่แหละถือว่าเป็นหุ้นส่วนกับฮามาสในการถล่มอิสราเอลวันที่7 ตุลาคม นี่ไปกันใหญ่แล้วนะครับ จะทำให้ รัฐบาลอิสราเอลเนี่ยดูเหมือนว่า คุยอะไรไม่ได้แล้ว มุ่งที่จะบุกเมืองราฟาอย่างเดียวทำให้หนังสือพิมพ์ทั่วโลกหลายฉบับนะครับ ได้ออกมาเมื่อเช้านี้นะ บอกว่าการเจรจากับรัฐบาลเนทันยาฮูเนี่ย มันไม่มีผลแล้ว เพราะเขาบอกว่าเนทันยาฮูกัสรกุลอัลกวาอิดวัลอาลัมลัมยะอุดกาดิรอัลตะอามุลิมะอูเนทันยา ฮูนี่ ได้ทำลายกติกาทุกเรื่องเลย ชาวโลกหมายถึงว่าผู้นำรัฐบาลต่างๆทั่วโลกไม่สามารถที่จะไปเจรจาหรือจะไปพูดคุยกับเขาได้อีกแล้ว นี่ถ้าสภาพผู้นำประเทศเป็นคนที่คุยไม่รู้เรื่อง ชาวโลกนี่เขาคุยไม่ได้แล้ว แสดงว่าประเทศนี้เนี่ยคือประเทศนอกรีต ชาวโลกนี่ต้องเข้าใจแล้วอ่ะ คนที่เป็นปัญหาประเทศที่เป็นปัญหาสร้างปัญหากับชาวโลกนี่ไม่ใช่กาซาไม่ใช่ชาวปาเลสไตน์แต่เป็นประเทศอิสราเอลต่างหาก นี่ ทางชาวปาเลสไตน์นะครับพี่น้อง เขาก็ไม่คุยก็ไม่คุยเขาก็ทำหน้าที่ต่อในการต่อสู้ สุดท้ายนี่ประเทศอิสราเอลนี่นะครับรัฐบาลยิวเนี่ยเมื่อวานได้ยอมรับว่ามีทหารของเขา แล้วก็ มีทหารของเขาใน3คน ทหารของเขาใน3คนได้เสียชีวิต และทางกอสซามเนี่ยได้บอกว่าเขาสามารถที่จะถล่ม รถถัง และทำให้ทหารเนี่ยบาดเจ็บหลายคน ซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผมได้บอกกับพี่น้องว่ามีข่าวว่าได้ทางกอสซามเนี่ยได้วาง ดักระเบิดสำหรับทหารยิว วันนี้เนี่ยยืนยันแล้วนะครับว่าเสียชีวิต10คนนะ ซึ่ง ครั้งเดียวทีเดียวเลยนะครับ10คนซึ่งถือว่าเป็นความเสียหายมหาศาลสำหรับทหารยิวนะครับ สำหรับทหารยิวนี่ก็ถือว่าเสียหายเยอะมากเลย นี่นักสถิตินี่เขาได้บอกว่า ส่วนที่ทหารยิวเนี่ยได้ มีทหารยิวเสียชีวิตและความเสียหาย ในสงครามนี้นะครับ4เดือนกว่าเนี่ย มันมากกว่าทุกสงครามที่อิสราเอลได้ทำกับประเทศอาหรับทั้งหมดเลย อิสราเอล <coughs> ได้ทำสงคราม48แล้วก็85แล้วก็58และสงคราม67และสงคราม73นี่4สงคราม ทำกับกี่ประเทศครับอียิปต์ซีเรียอิรักจอร์แดน นะ ประเทศอาหรับ4ประเทศแล้วก็มีประเทศอาหรับนี่สนับสนุนกันทั้งหมดเลยนะครับเขาบอกว่าที่ทำสงครามกับโลกอาหรับทั้งหมดเลยใน4สงครามนี่นะไม่ได้เสียหายไม่มีทหารที่เสียชีวิตบาดเจ็บเท่ากับที่ได้ทำสงครามกับฮามาสนะแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่านักสู้นักรบของพี่น้องชาวปาเลสไตน์เนี่ยเขาพิสูจน์ให้โลกได้เห็นนะครับว่าถ้าเจ้าของแผ่นดินเนี่ยเขาออกมาสู้เองเนี่ยนะครับไม่มีอำนาจใดๆไม่มีพลังใดๆที่จะเอาอยู่ได้นะสำหรับเจ้าของประเทศเองเจ้าของแผ่นดินเองนะครับ อิสราเอลเนี่ยเมื่อวานทหารยิวเนี่ยได้บอกว่าสามารถปลดปล่อย ตัวประกันอยู่2คน สามารถปลดปล่อยอยู่2คนแต่ต้องเข้าใจนะครับว่านี่ทางกอสซามนี่นะฮะอุซามะฮัมดานี่ได้บอกว่า2คนเนี่ยที่เขาตัวประกันที่เขาบอกว่าจับได้เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ตัวประกันที่อยู่ในการดูแลของฮามาส ซึ่งข้อมูลนี้เนี่ย ทำให้ โลกตะลึงกันหมดเลยนั่นแสดงว่าจำนวนตัวประกัน <coughs> ที่ฮามาสมีอยู่เนี่ย ยังไม่ได้นับตัวประกันที่มีอยู่กับชาวบ้าน เพราะเขาบอกว่าตอนที่วันที่7ตุลาคมเนี่ยที่เข้าไปจับกุมทหารแล้วก็ชาวยิวเนี่ย จากรอบๆพื้นที่รอบๆฉนวนกาซาเนี่ยนะครับมีทั้งเป็นผลงานของฮามาสและก็เป็นผลงานของชาวบ้าน ที่ทหารยิวเนี่ยไปจับกุมนี่นะครับที่คืนกลับเนี่ยตัวประกันเนี่ย2คนเนี่ยปรากฏว่าไม่ใช่ของฮามาสนะครับเป็นของชาวบ้าน แต่ CNN ได้บอกว่าการที่ได้ปลด ตัวประกัน2คนแล้วเนี่ยไปกู้เอามาเนี่ย มันทำให้มีชาวปาเลสไตน์คนบริสุทธิ์เนี่ยเสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่า100คน นั่นหมายรวมว่าปฏิบัติการด้านการทหารของยิวก่อการร้ายเนี่ยไม่มีความเป็นมืออาชีพเลย นะ ตัวประกันปล่อยตัวประกัน2คนแต่ต้องคนบริสุทธิ์เนี่ยต้องตายไป100คนอันนี้แสดงว่าไม่มีความเป็นมืออาชีพเลยนะครับ ชาวกาซาเนี่ยนะครับเขาก็ยืนยันว่าทหารยิวเนี่ยจะขับไล่เขาจากทุกพื้นที่เนี่ยเขาไม่ไปไหนสังเกตนะตอนเหนือตอนภาคกลางเนี่ยตอนเหนือนี่พอ ถล่มเสร็จแล้วแล้วก็มาภาคกลางนี่ปรากฏว่าชาวปาเลสไตน์นี่ก็กลับไปอยู่ภาคเหนือ พอตอนนี้เนี่ยกำลังถล่มภาคกลางอยู่และกำลังเตรียมตัวที่จะถล่มภาคใต้ที่รอฟะห์ ถ้าหากว่าทหารยิวเนี่ยไปถล่มภาคใต้นี่นะครับเดี๋ยวชาวปาเลสไตน์เนี่ยก็จะกลับภาคกลาง นะ นี่เด็กคนหนึ่งนะครับเด็กคนนี้เนี่ยแปลกมากนะครับเพราะเป็นชาวกาซาที่ถือสัญชาติสองสัญชาติ สัญชาติอเมริกาอันหนึ่งและก็สัญชาติปาเลสไตน์อันหนึ่งหมายถึงว่าคนนี้เป็นชาวอเมริกานะ และเขาอยู่กาซาได้มีโอกาสรายงานตัวว่าเขานี่เป็นชาวอเมริกาสามารถผ่านด่านราฟาเนี่ยแล้วก็ทางประเทศสหรัฐอเมริการัฐบาลอเมริกาก็จะคุ้มครองเต็มที่แต่เขาเลือกที่จะไม่กลับประเทศสหรัฐอเมริกา เด็กคนนี้เนี่ยเดิมเนี่ยอยู่อเมริกานะครับเกิดอยู่ที่อเมริกานะแล้วก็เรียนอยู่ที่อเมริกาแต่ก่อนสงครามนี่มาอยู่ที่กาซาเพราะเกิดสงครามนี่แกก็ไม่ยอมที่จะกลับไปอยู่ที่อเมริกาพูดภาษาอังกฤษเนี่ยพูดคล่องมากเลยนะครับ ในวิดีโอที่ญะซีเราะห์ไปสัมภาษณ์นี่แกพูดภาษาอังกฤษนะไม่ได้พูดภาษาอาหรับนะ เขาบอกว่า สาเหตุที่ฉันจะไม่กลับเนี่ยเพราะนี่คือแผ่นดินของฉัน และฉันจะต้องอยู่ที่นี่เป็นกำลังใจให้พี่น้องของฉัน และท่านก็ได้เด็กคนนี้ก็ได้พูดสาเหตุเหตุผลของเขาในการที่จะ ยอมที่จะอยู่ที่กาซาอยู่ในเต็นท์แบบนี้นะ และนี่ผู้หญิงคนนี้นะครับ ที่เขาได้อพยพมาจากภาคเหนือภาคกลางนี่มาอยู่ที่รอฟะห์เนี่ย รั้วที่พี่น้องเห็นนี่นะครับก็คือรั้วระหว่างกาซากับอียิปต์นั่นเองนะ จะได้ แปลกใจนิดนึงว่าเอ๊ะอียิปต์เนี่ยทำไมปล่อยให้มีรั้วแบบนี้เกิดขึ้นนะ ทำไมไม่ให้ชาวกาซาเนี่ยได้มีโอกาสเข้าออกเข้าออกแล้วก็ส่งความช่วยเหลือให้เขาในฐานะฉันพี่น้องกันนะครับชาวกาซากับคนอียิปต์นี่ก็เป็นพี่น้องกัน แต่ถ้าเรารู้ว่ารัฐบาลของซีซี่เนี่ยเป็นลูกน้องของใครเป็นสุนัขรับใช้ของใครเราก็จะไม่แปลกใจนะไม่ต้องแปลกใจนะครับ ทีนี้การบุกรุก ของทหารยิวนี่นะครับทำให้กอซามนี่ได้ประกาศนะครับกอซามบอกว่า เนื่องจากว่าการบุกรุกแบบไม่มืออาชีพเนี่ย เขาบอกว่าทำให้ตัวประกัน ที่เสียชีวิตจากการทิ้งระเบิดนะ ทิ้งระเบิดแบบไม่มืออาชีพเนี่ยทิ้งระเบิดนี่กวาดล้างหมดเลย ทางกอซามได้บอกว่าตัวประกันเสียชีวิตไปแล้ว5คน ซึ่งฮามาสเคยประกาศว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ประกาศว่าเขามี200กว่าคน ประมาณ70กว่าคนเนี่ยที่ถูกปลดปล่อยช่วงแรกนะครับตอนที่ยุติการยิงนะและก็เหลือประมาณ130กว่าคนนี่เขาบอกว่าเสียชีวิตไปอีกแล้ว5คน นะ5คน ด้วยน้ำมือของใครก็โดยน้ำมือกระสุนและก็ระเบิดของยิวเองนะยิวทิ้งระเบิดใช้เครื่องบินรบยิงทิ้งระเบิดไม่เลือกนะครับว่าใครเป็นใครปรากฏว่าที่เสียชีวิตนี่ก็มีตัวประกันด้วยนะครับ ทีนี้ เรื่องกำลังร้อนระอุเดือดแบบนี้นะครับ ทางอเมริกา ได้ส่งเบเรนส์ซึ่งเป็นผอ. CIA ส่งไปกรุงไคโรที่ประเทศอียิปต์จะได้ดำเนินการเจรจาต่อเจรจาเรื่องอะไรครับเรื่องหยุดยิง ทำไมอ่ะเพราะ ตัวอเมริกาเนี่ยเขาก็ยังมีความหวังดีว่าการเจรจาจะสำเร็จผล อย่างที่ผมบอกกับพี่น้องเมื่อวานว่า ทั้งอเมริกาทั้งอิสราเอลเนี่ยเขาต้องการหยุดยิงแต่เขากำลังหาบันไดลง เขาอยากจะประกาศหยุดยิงแบบสง่างามไม่เสียหน้า กับชาวบ้าน เนื่องจากว่า ตอนเริ่มสงครามเนี่ยเขากำหนดเพดานสงครามเนี่ยสูงเหลือเกิน ไม่สำเร็จแม้แต่เรื่องเดียว เขาบอกว่า จะทำให้ฮามาสเนี่ยไม่มีศักยภาพในการยิงจรวดไม่สำเร็จทำให้ฮามาสนี่แกนนำของเขาเนี่ยถูกสังหารทั้งหมดไม่เหลือสักคนไม่สำเร็จ จะต้องเอาคืนตัวประกันทั้งหมดด้วยวิธีปฏิบัติการด้านการทหารไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะกำหนดเพดานสูงมาก สุดท้ายนี่ก็ต้องเจรจาสุดท้ายนี่ก็ต้องยอมคุยกับฮามาสในข้อยุติต่างๆฮามาสก็ยืนยันว่าจะต้องหยุดสงครามหยุดยิง จะต้องถอนทหารอย่างเดียวสถานเดียว ถอนทหารยิวออกจากกาซา มิฉะนั้นก็ถือว่าเป็นผู้ยึดครอง ผู้บุกรุกรุกรานแผ่นดิน พื้นที่ของชาวบ้านเขา ไม่มีฮามาสบอกว่าอย่างอื่นไม่เจรจาให้ออกไปก่อนหยุดยิงก่อนถึงจะเจรจา นี่กลายเป็นเรื่องที่มีความชอบธรรมนะข้อเรียกร้องของฮามาสเป็นมีความชอบธรรมระดับโลกแม้กระทั่งยิวที่ประเทศยุโรปนี่ที่อิตาลีนะฮะ ชาวยิวที่อิตาลีเนี่ยเขาเห็นภาพแบบนี้นะฮะ เขาออกมาประท้วง สนับสนุนชาวกาซา และประกาศความไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลอิสราเอลที่สังหารหมู่แบบนี้นะ นี่ตายทีหนึ่งไม่ใช่ตายทีละคนนะตายเป็นหมู่แบบนี้นะครับก็สอดคล้องกับที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศได้บอกว่านี่เป็นปฏิบัติการเกรงว่าจะเป็นปฏิบัติการสังหารหมู่ แล้วก็ออกคำสั่งว่าจะต้อง ยุติหยุดการยิงนะครับ แม้กระทั่ง นักวิเคราะห์นักเขียนชาวยิวคนหนึ่งที่อยู่ขวามือนี่นะ แล้วคนที่อยู่ซ้ายมือเนี่ยนี่เป็นพิธีกร รายการดังที่อังกฤษ ปรากฏว่าพิธีกรคนนี้เป็นคนอังกฤษเนี่ย เชิญแขกรับเชิญเนี่ยที่เป็นนักวิเคราะห์ หรือนักเขียนชาวยิว นะชาวยิวที่มีสัญชาติอิสราเอลเนี่ยที่อยู่ขวามือนี่นะ ให้เขาเนี่ยพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง สงครามระหว่างอิสราเอลกับกาซา แล้วเขาหวังว่าเขาเป็นคนอิสราเอลเนี่ยเขาก็จะเข้าข้างอิสราเอลนี่แต่ปรากฏว่า นักเขียนคนอิสราเอลคนนี้นี่นะครับเข้าข้างชาวปาเลสไตน์ แล้วเขาบอกกับพิธีกรบอกว่าพวกคุณต้องการให้ฉันประนามคนที่ถูกรังแกใช่ไหมพวกคุณสับปรับกับกอกมุนาฟิก นี่เป็นคนยิวนะ ยิวเนี่ยทนไม่ไหวนะครับ ชาวอิสราเอลเองนะครับทนไม่ได้สิ่งที่ทหารยิวเนี่ยได้ทำกับชาวปาเลสไตน์ อย่างที่บอกนะครับมันกลายเป็นกระแสทั่วโลกที่เห็นชอบกับพี่น้องชาวกาซาที่กำลังดิ้นรนต่อสู้ต่อชาวยิวก่อการร้ายนะครับ และนี่นายกรัฐมนตรีของสกอตแลนด์ซึ่งเป็นพื้นที่ปกครองพิเศษที่อังกฤษ เขาไม่มีอำนาจในเรื่อง บริหารเรื่องระหว่างประเทศนะครับเขาจะบริหารท้องถิ่นอย่างเดียวแต่เขามีสิทธิ์ในการที่จะวิจารณ์รัฐบาลในเรื่องต่างประเทศ ถึงแม้ว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะล่วงเกินไปบริหารจัดการอะไรต่างประเทศเพราะเขาไม่มีเขาถือว่าเป็นรัฐบาลท้องถิ่น แต่ในรัฐสภานี่เขาก็ออกมาประณามรัฐบาลอังกฤษ บอกว่าอังกฤษเนี่ยรัฐบาลอังกฤษเนี่ยควรที่จะก้มหน้าก้มศีรษะซะ เพื่อความละอายต่อการสังหารหมู่ที่กำลังเกิดขึ้นที่กาซาเพราะอะไรเพราะอังกฤษเนี่ยมีส่วนช่วยเหลือรัฐบาลอิสราเอล ขายอาวุธหรือสนับสนุนให้เงินหรือสนับสนุนในเวทีโลก ซึ่งเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับ ก็เป็นเรื่องที่นายกคนนี้นะครับมีเชื้อสายเป็นคนปากีนะเป็นมุสลิมนะครับและภรรยาเขาเนี่ยเป็นคนปาเลสไตน์นะ ไม่น่าเชื่อนะครับ รัฐบาลท้องถิ่นของประเทศสกอตแลนด์เนี่ยซึ่งเป็นประเทศซึ่งเป็นถือว่าเป็นรัฐที่มีรายได้สูงนะครับ ตัวเขาเนี่ยเป็นคนมุสลิมมีเชื้อสายปากีสถานแล้วก็ภรรยาเขาเนี่ยเป็นคนปาเลสไตน์ นะ ในประเทศต่างๆนี่มุสลิมเขาพิสูจน์ความสามารถของเขาเอง นะ ในการเลือกตั้งนี่ชาวบ้านชาวอังกฤษนี่ชาวสกอตแลนด์เนี่ยเขาก็เลือกเขามาเป็นผู้นำของเขานี่ให้เห็นนะครับว่า มุสลิมเนี่ยเวลาอยู่ที่ไหนถ้าเขามีโอกาสในการที่จะพิสูจน์ความสามารถของตัวเองเนี่ยเขาก็สามารถเป็นผู้นำระดับประเทศอย่างที่เราเห็นกันนะครับเอาละครับพี่น้อง ข่าวต่างๆนี่เราต้องติดตามอย่างใกล้ชิดอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าพี่น้องสนใจก็สามารถติดตามข่าวสารของปาเลสไตน์ได้ใน Line SOT พื้นที่แห่งความจริงที่ White Channel ได้จัดขึ้นมาพี่น้องที่อยากจะบริจาคให้พี่น้องชาวกาซาก็ยังสามารถบริจาคได้ ในบัญชีธนาคารกสิกรไทยนี่เหมือนเดิมยังเปิดเหมือนเดิมนะครับพี่น้องถ่ายรูปแล้วก็แชร์ไปให้คนอื่นด้วยนะครับ แต่สำหรับโครงการ เลี้ยงละศีลอดและอาหารซุฮูรในเดือนรอมฎอนนี้ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศยังเป็นโครงการคงยังเป็นโครงการของมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติที่อยากจะให้พี่น้องได้มีส่วนร่วมช่วยกันสนับสนุนคนละเล็กคนละน้อยได้ผลบุญมหาศาลสำหรับเลี้ยงละศีลอดผู้อื่นด้วยนะครับผมมีเวลากับพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์